ครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมยังอยู่ที่สนามปางปุลอครับ หลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ ฝึกนะฮะการยิงลูกในระยะ 1 เมตรนะฮะ ในมุมต่างๆ ก็ถือว่ามีเทคนิคดีๆมา แนะนำนะฮะแล้วก็เอาไว้สำหรับสมาชิกที่ต้องการฝึกการยิง ประตูในเกม G-Folk Woodball ให้เก่งขึ้นให้แม่นยำขึ้นก็ถ้าใครอยากรู้เทคนิคที่ผมได้มาจาก ยอดฝีมือที่ได้สัมผัสมามีอะไรแนะนำบ้างก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ ตอนนี้ฮะ ลุงชัยแสงสกาวก็ ซ้อมอยู่นะในการยิงเพื่อเตรียมตัวที่จะไปร่วมการแข่งขัน G-Folk Woodball 12 ราศีครั้งที่ 2 นะที่ สนามวัดป่ากล้วยในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็ถือว่าตอนนี้เรามี 5 ทีมครบหมดแล้ว กิจกรรมในวันนั้นก็คงจะมี พิเศษ มากกว่าครั้งที่ 1 ก็คือครั้งที่ 1 ที่เราจัดที่ป่ายางเราจะเป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยวนะฮะยังไม่มีประเภททีม ส่วน ในครั้งที่2นะฮะเราลอง เปิดรับสมัครเป็นทีมดูนะฮะเพื่อที่จะเซตระบบการแข่งขัน แบบทีม แล้วก็มีการแข่งขันทั้งประเภททีมประเภทเดี่ยวในแมตช์เดียวกันด้วยก็ถ้าใครอยากรู้ว่าในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะฮะในการแข่งประเภทเดี่ยว แล้วก็ประเภททีม จะมีระบบการแข่งขันอย่างไรก็อย่าลืมคอยติดตาม G-Folk Woodball กันด้วยนะฮะหลายๆท่านสมาชิกที่ติดตามจากต่างจังหวัดก็ สนใจอยากจะเล่นนะฮะแล้วก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกม G-Folk Woodball Par.3 ถามมาเยอะมากนะฮะซึ่ง หลายๆท่านก็อยากจะให้ G-Folk ได้ทำเป็น ลายลักษณ์อักษรเป็น เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลที่สามารถนำไปศึกษาได้นะฮะเป็นเอกสาร ซึ่งตอนนี้ G-Folk ก็ยอมรับว่า ยังไม่สามารถที่จะบันทึกหรือว่าทำเป็นเอกสาร ได้อย่างเต็มร้อยนะเพราะว่ามันมีการทดลองในเรื่องของการแข่งขัน แล้วก็ระบบการจัดการแข่งขันอีกเยอะมากครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีก ประมาณ 4-5 ครั้งถึงจะลงตัวนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องอาศัยการสื่อสารโดยการทำคลิปวิดีโออธิบายไปเป็นระยะระยะนะถ้าจะให้ดีนะฮะสมาชิกท่านไหนถ้ามา มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม G-Folk Woodball โดยตรงกับ G-Folk เลยได้ก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่าเราจะได้ มีปัญหาอะไร ข้องใจตรงไหน กติกาไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถให้คำตอบอธิบายกันได้ ตอนจัดกิจกรรมเลยนะแต่ถ้าอธิบายไปตอนนี้ผมคิดว่าสมาชิกหลาย ๆ ท่านคงยังไม่เห็นภาพครับ จนกว่าจะได้มาสัมผัสได้ทดลองเล่นด้วยกันก่อนนะฮะก็จริง ๆ แล้วก็อยากจะทำ ให้มันชัดเจนนะฮะ แต่เนื่องจากนี่แหละฮะมันมีปัญหาบางอย่างที่พอมันทำเป็นเอกสารไปแล้วมันแก้ไขยากถ้าอย่างนั้นก็เลยใช้วิธีค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะฮะซึ่งตอนนี้ G-Folk Par 3หลายๆท่านถามว่าแล้ว ไอ เกมของ G-Folk Par 3นี่จริงๆแล้ว หลักมันคืออะไรนะ ก็ ตอนนี้หลักของการ เล่นเกม G-Folk Woodball Par 3ก็คือการนำเอาแบบฝึกหัดของการเล่น พัฒนาฝีมือในการเล่นกีฬาวูดบอลนี่แหละครับนำมาประยุกต์เป็นเกมครับซึ่ง ช็อตในการเล่นกีฬาวูดบอลก็จะมีอยู่3ช็อตเสิร์ฟนะฮะช็อตวางแล้วก็ช็อตยิงนะฮะ ซึ่งอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นครับว่าเราต้องการร่นระยะทางของสนามให้สั้นลงนะเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของการ ใช้พื้นที่ในการทำสนามแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของการแข่งขันยืดเยื้อนะฮะอาจจะใช้เวลานานเพราะฉะนั้นการทำให้การแข่งขันกระชับสั้นลงเราก็จะมีการย่อสนามให้สั้นลงแล้วก็ตัดจำนวนการตีออกซึ่ง G-Folk ก็ได้อธิบายไปแล้วว่า ช็อตเสิร์ฟ ระยะเสิร์ฟระยะวางระยะยิง ในเกม G-Folk Woodball Par 3เราจะตัด ระยะเสิร์ฟออกให้เหลือเฉพาะระยะวางกับยิงนะฮะเพราะฉะนั้น ในเกมของ G-Folk จะมี การฝึกฝนในเรื่องของการวางและการยิงแต่นะฮะก็จะมีสำรองไว้สำหรับถ้าบางคนไม่มั่นใจในช็อตที่2คือช็อตยิงเราก็จะเพิ่มให้อีก1ช็อต เป็นพาร์3นะเพื่อที่ว่าเมื่อวางไปแล้วไม่สามารถยิงได้ก็สามารถแต่งลูกได้อีก1ครั้ง แต่พอมาเป็นพาร์3ปุ๊บจากการวางแล้วก็ยิงแล้วก็ ยิงอีกครั้งหนึ่งเป็นการยิงสำรองเราก็เปลี่ยนเป็นเสิร์ฟวางยิงเหมือนกันแต่ให้จบได้ให้ได้ภายในพาร์3เท่านั้นเองครับผมแล้วกติกาอื่นๆหลายๆท่าน อยากจะทราบณตอนนี้ที่จะพอสรุปได้แล้วนั่นก็คือขนาดของสนามกับเกม G-Folk Par 3จะต้องสัมพันธ์กันนะครับนั่นก็คือ การทำสนามมาตรฐานของ G-Folk ก็คือความกว้างจะต้องมีความกว้าง4เมตรนะฮะ4เมตรแล้วก็ความยาวของสนามในแต่ละสนาม ทั้งหมด12สนามนี้เราสามารถ ทำสนามให้สั้นยาวได้แล้วแต่เจ้าของสนามจะออกแบบนะฮะ สั้นสุดก็อาจจะประมาณ6เมตร8เมตรได้เลยนะเพื่อที่จะให้สมาชิกหรือนักกีฬาสามารถเก็บ3แต้มได้โดยการยิง gate in one ซึ่งในระยะประมาณ5เมตร6เมตรไม่เกิน8เมตรนี่หลายๆท่านก็สามารถเก็บ3แต้มได้เหมือนกันนะอันนี้อยู่ที่การวางแผนในการแข่งขันในแต่ละแมตช์นะฮะ ตั้งแต่6เมตรขึ้นไปได้นะฮะแล้วก็ ถ้าไกลสุดของ G4 ก็ไม่น่าจะเกิน 45-50 เมตรครับแล้วก็ รูปแบบของสนามก็จะมี 2 รูปแบบก็คือตัว I กับตัว L นะครับถ้าเป็นตัว L ก็จะเป็น L เสิร์ฟแรกจะเป็นวางยาวก่อนแล้วก็ หักมุม ก็จะเป็นตัว L ระยะ ก็ประมาณไม่น่าจะเกิน 6 เมตรครับก็คือพอหักมุมเสร็จปุ๊บ พ้นมุมไปก็สามารถยิงเกตยิงเข้าประตูได้อันนี้ก็คือจะทำให้เล่นเกม G-Folk ได้สนุกขึ้นนะครับผมก็ ส่วนเกตที่วางจากเส้นด้านหลังก็ห่างประมาณจากเส้นด้านหลังประมาณ 1 เมตรแล้วก็จุดเริ่มต้นในการวางลูกนะฮะวางลูกในการเสิร์ฟครั้งแรกจังหวะแรกก็ มีจุดเริ่มต้นห่างจากเส้นสตาร์ทประมาณ 1 เมตรเหมือนกันนะฮะหัวท้ายประมาณ 1 เมตร แล้วก็ในเรื่องของกติกาการตีก็คืออย่างที่บอกไว้ครับ G-Folk Par 3 ก็คือถ้าเรายิงเข้าในครั้งเดียว gate in one ก็คือได้ 3 แต้มเก็บสะสมในสนามนั้นก่อนนะฮะ ถ้ายิงจบได้ 2 ก็ได้ 2 แต้ม ถ้ายิงจบภายใน 3 ครั้งก็ได้ 1 แต้มนะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆส่วนกติกาปลีกย่อยนะฮะถ้ามีการตี OB ออกนอกสนามสนามนั้นเราจะได้แต้ม0ทันที แล้วก็ในการยิง เกตประตูเราจะต้องยิงได้เฉพาะจากด้านหน้าเท่านั้นนะฮะถ้าลูกตีไปแล้วเลย หลังเกตออกไปนะฮะ ก็เท่ากับว่า OB เหมือนกันจะได้แต้ม0ทันทีเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นกติกาคร่าวๆ ท่านสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้เล่นซ้อมได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นกติกา G-Folk Par 3 หลายๆท่านถามว่าแล้ว มีลิขสิทธิ์ไหมแล้วถ้านำไปจัดเป็นการแข่งขัน G-Folk Par 3 นี่จะสามารถจัดได้ไหมอันนี้ขอบอกสมาชิกทุกท่านนะครับว่า G-Folk Par 3 มันเป็นแค่กติกานะสามารถนำไปเล่นได้เลย ผู้จัดการแข่งขันสามารถเอากติกานี้ไปเล่นเปิดหมวกหรือว่าเล่นสนุกๆหรือเป็นเกมการแข่งขัน ในแบบที่ทุกท่านสามารถออกแบบการแข่งขันได้เลยนะครับก็ คล้ายๆกับ TJ 210 เหมือนกันครับทุกท่านก็สามารถนำไปเล่นได้นะฮะส่วนใบบันทึกคะแนนแต้มของ G-Folk Par 3 ตอนนี้ G-Folk ก็ได้ออกแบบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% ก็อาจจะมีแก้ไขเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใครอยากจะได้รูปแบบก็แนะนำให้มา ลองเล่นที่สนาม G-Folk แล้วก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนแล้วก็ให้ข้อมูลนะฮะ ในอนาคตปลายปีนี้ G-Folk วางแผนไว้ว่าจะมีการเปิด Open G-Folk Woodball ที่สนามหนองเลงทรายครับหลังจากที่เรามีปางปูเลาะแล้วสนามที่ 2 ที่เราจะสร้างในอำเภอแม่ใจก็คือสนามหนองเลงทรายก็ ถ้าใครอยากจะมา เรียนรู้วิธีการเล่นแล้วก็การจัด ก็ขอแนะนำให้มาทดลองเล่นด้วยกันก่อนที่แม่ใจนะที่หนองเลงทราย G-Folk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมส่วนรายละเอียดความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างก็ค่อยๆติดตามกันไปเป็นระยะระยะจะค่อยๆอัปเดต ความคืบหน้าให้กับสมาชิกได้เข้าใจ เป็นระยะระยะนะครับผม ตอนนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการ จัดกิจกรรม G-Folk Woodball 12 ราศีตอนนี้นะฮะ G-Folk วางแผนไว้ว่าเรา มีสนาม 12 สนามใน 1 ปีที่เราจะจัดเดือนละ 1 ครั้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะมีการ รับสมัครสมาชิกที่เป็นทีมนะเพื่อพัฒนา G-Folk Woodball ให้เป็น Woodball League ในอนาคตจะใช้เวลา ภายใน 1 ปีนี้นะฮะเก็บสะสมสมาชิกเป็นทีม เพื่อที่จะเตรียมจัดการแข่ง G-Folk League ในอนาคตต่อยอดจาก G-Folk 12 ราศี ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรม G-Folk ก็อย่าลืมนะฮะรวบรวมสมาชิกให้ได้ รายชื่อนะฮะในแต่ละทีมมีได้ไม่ต่ำกว่า 10 คน แต่ไม่เกิน 15 คน เป็นรายชื่อที่ มีนักกีฬาอยู่ในสังกัดนะฮะแต่เวลาแข่งส่งเข้าแข่งได้แมตช์ละ 5 คนเท่านั้นนะฮะเพราะว่าในการแข่งทีมของ G-Folk จะใช้กำหนดคือทีมละ 5 คนนะฮะส่วน ทีมแต่ละทีมนะฮะนอกเหนือจากจะมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า 10 คนไม่เกิน 15 แล้ว สมาชิกทุกคนจะต้องมีสังกัดได้แค่ 1 ทีมเท่านั้นไม่มีชื่อซ้ำกับทีมอื่นนะฮะและที่สำคัญ ทีมนั้นจะต้องอยู่ในสังกัดของสนามที่อยู่ในเครือข่ายของ G-Folk ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สนามปางปุเลาะนะฮะอาจจะมี ทีมปางปุเลาะ15 คนนี้เป็นปางปุเลาะ1นะฮะ หรือถ้าสมมุติว่าบ้านสีถ้อยในอำเภอแม่ใจอยากจะรวมเป็นทีมสีถ้อยขึ้นมาอีก1ทีม แต่ไม่มีสนามก็ มาสมัครเป็น เครือข่ายของสนามปางปุเลาะได้ เท่ากับว่า สนามปางปุเลาะก็จะมี ทีมปางปุเลาะเป็นทีมยืน1ทีม แล้วก็มีทีมบ้านสีถ้อยอีก1ทีมนะฮะ เวลาทำการแข่งขันทั้ง2ทีมนี้ก็สามารถส่งเข้าแข่งขันได้ทีมละ5คนเหมือนกันนะฮะ เพราะในการจัดลีกในอนาคตเราจะมีการจัดการเย่าเยือนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า จัดนอกบ้านปางปุเลาะปางปุเลาะก็จะไปร่วม ถ้าปางปุเลาะเป็นเจ้าภาพ ทีมอื่นก็จะมาร่วมสีถ้อยก็จะมาร่วม แล้วถ้าสีถ้อยเป็นเจ้าภาพไม่มีสนามทำยังไง ก็มาจัดที่สนามปางปุเลาะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นรอบของ บ้านสีถ้อยจัดนะฮะก็จะใช้สนามเครือข่ายของ G-Folk นั่นคือปางปุเลาะนั่นเอง แล้ว1สนามจะมีเครือข่ายได้กี่ทีม ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ ถ้ามีสมาชิกเยอะ สนามมี1สนามก็สามารถมีสมาชิกได้อีกหลาย ๆ ทีมนะฮะแล้วในอนาคตเราก็จะมีการจัดเป็นดิวิชั่นนะฮะดิวิชั่น1 2 3 4 5 ส่วนจะมีการจัดลักษณะแบบไหน แล้วก็มีการแข่งขันเลื่อนชั้นยังไงตกชั้นยังไง ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นการเล่าออเดิร์ฟให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบไว้ก่อน แล้วต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่า G-Folk Woodball Game นะฮะ มีหลากหลายรูปแบบให้เล่นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีกติกาตายตัวเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สมาชิกทุกท่านยึดติดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเกมทุกเกมที่เล่นด้วยกติกาวูดบอลที่เรากำหนดมาและยอมรับกันในกลุ่มอันนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่สามารถอยู่ใน G-Folk Woodball ได้เหมือนกัน ก็ อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ